สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Tann Healing Tarot นะคะ กลับมาพบกับตาลอีกเช่นเคยในช่วงดวงประจำเดือนค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันนะคะสำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ตาลขออนุญาตครูครูบาอาจารย์เทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสายยานบารมีนะคะ ของท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ รวมถึงเจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณนะคะ ของทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอให้ครูครูบาอาจารย์ช่วย เอ่อ เปิดทิศเปิดทางเปิดบารมีนะคะ ขออนุญาต เอ่อ ครูครูบาอาจารย์ของตัวตาลด้วยนะคะ ในการเป็นตัวแทนในการอ่านพลังงานหน้าไพ่ของทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยตาลขอเช็คพลังงานจิตวิญญาณตัวตนของคุณ สถานการณ์ของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห ค่อนข้างหนักหน่วงเนาะ เรื่องราวที่คุณเจออยู่ บางท่านอาจจะผ่านช่วงวิกฤตตรงนี้ไปแล้วนะคะ บางท่านกำลังเจออยู่นะ มันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนลงทันลงโทษอะไรเมื่อไหร่ยังไง ทำได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป บางท่านก็คิดซะว่า อุ๊ย ฉันกำลังรับกรรมอะไรอยู่หรือเปล่า ณ ตอนนี้ ทำไมชีวิตมันดูพังทลาย ทำไมชีวิตมันดูเหน็ดเหนื่อย ยากเย็นแสนเข็ญ ลำบากกาย ลำบากใจ มันรู้สึกเหมือนโดนทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา รู้สึกเหมือนโดนกดดัน หาทางออกไม่ได้ มันเหนื่อยมากๆ มันทุกข์ทรมานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตาลเชื่อว่าสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ใครที่กำลังเผชิญตรงนี้อยู่ ตาลขอให้กำลังใจนะคะ ส่วนใครที่ผ่านตรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า หลังจากที่คุณผ่านวิกฤตตรงนี้มาได้เนี่ย ผ่านวิบากกรรมตรงนี้มาได้เนี่ย ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะตาลเชื่อว่าการที่เราทำดีคิดดีปฏิบัติดีเนี่ย ต่อให้ชีวิตก่อนหน้านี้มันทุกข์ทรมานแค่ไหนก็ตามนะคะ แต่ครูครูบาอาจารย์เขาไม่ทอดทิ้งคนที่คิดดีทำดี เขาไม่ทอดทิ้งลูกหลานของเขาอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นขอครูครูบาอาจารย์ช่วยชี้แนะชี้นำแนวทางท่านที่เกิดในวันเสาร์ในการดำเนินชีวิตช่วงเดือนมิถุนายนหน่อยนะคะว่าชีวิตเขาจะเป็นอย่างไรนะ ชีวิตพวกคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้โห มัน มันก็ยัง ติดขัดอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นอะไรที่ ทุกข์ทรมานมานานแล้วอะ เออ ถ้าใครติดขัดเรื่องการเงินมันก็ ยืดเยื้อมายาวนาน ถ้าใครติดขัดเรื่องการงานมันก็ไม่มี process อะไรก้าวหน้า ยื่นอะไรไปมันก็ยังติดค้างอยู่แบบนี้ มัน มัน มันอึดอัดเนาะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Six of Wands อ่ะ การเงินของพวกคุณไม่ได้มีปัญหานะ แสดงว่าปัญหามันต้องเป็นเรื่องอื่นนะคะ อันนี้สังคมเพื่อนฝูงของคุณก็สามารถช่วยแก้ไข อ่า นี่ถ้าเกิดคุณติดปัญหาเรื่องการงานนะ คุณสามารถไปปรึกษาเพื่อนของคุณได้แล้ว บางทีตรงเนี้ยมันเหมือนกับ เอ่อ เส้นผมบังภูเขาอะ คุณคิดไม่เหมือนชาวบ้านเขา เออ มันเลยทำให้การ process การทำงานของคุณมันอาจจะ ติดขัดเนาะ มัน มันยังเข้าไม่ถึงคนทั่วไป มันเป็นอะไรที่มันเหนือโลกจนเกินไป หรือว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ล้าหลังจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องไปพูดคุยกับเพื่อนของคุณได้เนาะ อะไรที่มันถูกเพ่งเล็ง ถูก เอ่อ ถูกยึดไว้อะ ถูกชะลอไว้ อย่างเงี้ย มันอาจจะได้แบบว่ามีการปลดปล่อยมากขึ้น มีการ launch มันออกไป release มันออกไปอะไรแบบนี้นะคะ จะได้ไม่แบบเหมือนแบบเป็นโปรเจกต์อะไรที่มันถูกยึดไว้ขนาดนี้นะคะ อาจจะต้องมีการพูดคุย เอ่อ พูดคุย <laughs> อาจจะต้องมีการพูดคุยกับเพื่อนของคุณเนาะ เพื่อที่จะพัฒนาสิ่งที่มันยังติดค้างอยู่อะ ที่มันยังติดมันยังไปไหนไม่ได้อะค่ะ ไม่รู้แหละว่าเป็นเรื่องอะไรที่คุณติดอยู่ คุณไปปรึกษาเพื่อนของคุณได้ ตาลเชื่อว่ามันมีไอเดียอะไรบางอย่าง มีคำพูดบางประโยคจากเพื่อนของคุณ ที่จะช่วยปลดล็อกชีวิตคุณได้นะ อะไรที่มันยึดติดอยู่ตรงเนี้ย มันจะได้ปล่อยวางสักทีนะคะ อืม สถานการณ์คุณกับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องเป็นอย่างไรบ้าง มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อย นะ ความเหน็ดเหนื่อยตรงนี้มันอาจจะเป็นการเพ่งเล็งจาก เอ่อ ครอบครัวของคุณก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่า มัน มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยทั้งกาย เหนื่อยทั้งใจ ทำไมเขาต้องบังคับขู่เข็ญเรา ให้เราทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ นะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่ความรู้สึกที่มันยังยึดติดคั่งค้างอยู่ในใจของคุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย คุณอาจจะต้องลองมองอีกมุมหนึ่งนะ มองมุมเดิมไม่ได้นะคะ เราจะมองแต่มุมที่เป็นของเรา ไม่ได้ ไม่งั้นเราจะไม่เข้าใจคนอื่นเลย ไม่งั้นเราจะอยู่ในสังคมเนี้ยค่อนข้างที่จะลำบาก เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีมุมมองความคิดที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะคน คนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายายของเราเนี่ย เขาจะมีมุมมองของความ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่ที่เขาเห็นเราเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เขาจะต้องคุมบังเหียนเรา เขาจะต้องแบบกดดันเรา ทำอันนู้นสิ ทำอันนี้สิ อืม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความคิดเป็นของเราเองเนาะ แล้วความคิดของเรามันก็ไม่เหมือนใครด้วย ทีเนี้ยแหละ เราอาจจะต้องลองมองมุมกลับดู มองดูว่า เฮ้ย คนข้างนอกอะ ถ้าเขามาเจอคนลักษณะแบบนี้ คนลักษณะอย่างคุณน่ะ คนข้างนอก คนภายนอกเขามองยังไงนะคะ ทีเนี้ยแหละคุณจะได้นำประโยชน์ตรงเนี้ยจากมุมมองของเราและมุมมองของคนอื่น แล้วคุณเอามันมา adapt อะ มาเป็นจุดกลางนะคะ จะทำให้คุณน่ะเข้ากับคนได้ง่ายมากขึ้น คุยกับที่บ้านได้โอเค มาดีลกันดูซิว่าคนละครึ่งทางได้ไหม ผมชอบแบบนี้ หนูชอบแบบนี้ ทำอย่างนี้ได้ไหม อืม จะได้ไม่เหนื่อยกายเหนื่อยใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ไม่ต้องโดนเพ่งเล็ง ไม่ต้องโดนคาดโทษว่าแบบเราทำไม่ถูกใจเขา อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ สำหรับท่านที่ทำงานแล้วมีลูกน้องบริวารที่จะต้องดูแลนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง โอ้ แฮปปี้นะ ลูกน้องบริวารของคุณช่วยเหลือเกื้อกูลเป็นอย่างดี ทำงานเต็มที่เต็มกำลังมากๆนะคะ ไม่มีใครอู้ ไม่มีใคร เอ่อ ขี้เกียจอะไรใดๆ เพราะทุกคนทำงานเพื่อเงินนะคะ <chuckles> อ่ะ ทีนี้คุณอาจจะไปคุยกับเขาได้นะ เขาก็แบบด้วยการที่แบบเรามันยึดติดอยู่อะไรบางอย่างอะ แต่ถ้าเกิดเราไปคุยกับคนที่เขาพลังงานดีๆอะค่ะ มันจะช่วยทำให้พลังงานของเรามันโฟลว์ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ อืม challenge ที่คุณจะเจอในเดือนมิถุนายน เรื่องความรักเหรอ อืม เป็นเรื่องการ อ่า อาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้ เป็นเรื่องของการเดินทางไปพูดคุย เอ่อ อะไรบางสิ่งบางอย่าง บางทีคุณอาจจะใช้ตรรกะความคิดของตัวเองมากจนเกินไป จนลืมใช้ความรู้สึก ตรงนี้มันเลยเป็นอุปสรรคกับคุณนะคะ คุณอาจจะ คุณอาจจะคุยกับคนอื่นด้วยเหตุผลความเป็นจริงบางอย่างที่คุณรู้มา เพราะคุณเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงนะคะ ทีนี้แหละ การที่เราใช้ตรรกะความคิดในการพูดมากจนเกินไป มันอาจจะเข้าถึงคนได้ยากเนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมี เอ่อ คุณจะต้องฝึกในการใช้อารมณ์ emotion เอ่อ อี คิว ไอ คิว เนี่ย คุณจะต้องบาลานซ์ในการพูดให้ดี คุณจะใช้ ไอ คิว พูดอย่างเดียวไม่ได้ เอ่อ อี คิว ก็ต้องมาด้วยนะคะ มันจะได้แบบว่าคุยกันอย่าง smooth เนาะ อืม ทีนี้ อ่า คนที่ต้องไปคุยเจรจาค้าขายหรือคุยกับลูกค้าของคุณนะคะ รวมถึงหุ้นส่วนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงอะไรบางอย่างนะคะ รวมถึงแผนการการทำธุรกิจระหว่างตัวคุณกับเอ่อคู่ค้าคู่สัญญาก็ได้นะคะเนาะบางทีบางท่านอาจจะเดินทางไปเอ่อไปเจรจาต่างที่ต่างถิ่นต่างต่างแดนได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อโปรเจกต์ตรงนี้การเจรจาตรงนี้เนี่ยจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการสักนิดนึงแล้วมันจะคุยได้อย่างเอ่อลื่นไหลแล้วก็ตกลงได้นะคะ หากมีการเปลี่ยนแปลง คือตาลมองว่าตรงนี้เนี่ย คือมันต้องมีการ adapt อะไรบางอย่าง มีการพัฒนา เพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มัน มันติดขัดอยู่ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นการคุยครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้สิ่งที่คุณติดขัดอ่ะ มันเกิดการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ เพราะว่าไพ่แต่ละใบคือมันไปใน มันเหนื่อยแหละ แล้วมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง อืม มีการพัฒนาให้สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ มันมี process มากขึ้น มีการก้าวหน้ามากขึ้น แล้วตาลเชื่อว่ามันจะก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีนะคะ สุขภาพมีอะไรต้องกังวลหรือเปล่า สิบถ้วยนะ ฝนตรงฝนตกธาตุน้ำมาเยอะอยู่นะ เออ อาจจะต้องระวังอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ทานน้ำให้เพียงพอเนาะ จะได้ไม่แบบหน้ามงหน้ามืดอะไรหน้าทิ่มได้นะคะ ทานน้ำให้เพียงพอ แปดถึงสิบ แก้วนะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรไหนดูซิ Knight of Wands เนี่ยมันจะมีการเดินทางเพื่อไปพูดคุยเจรจาในเรื่องของการงานของคุณด้วยนะ อืม แล้วให้คุณเนี่ยใส่ใจให้เต็มที่ โชว์ passion โชว์ความ ความชอบ ความใส่ใจของคุณในงานนี้ในโปรเจกต์ชิ้นนี้นะคะ แล้วทีนี้แหละมันจะมีกระบวนการที่ทำให้งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันมีการพัฒนาต่อยอดไปในในทิศทางที่ดี เพราะอะไร เพราะองค์ความรู้ที่คุณมี เพราะคำแนะนำจากเพื่อนของคุณ คำแนะนำจากคู่ค้าคู่สัญญาของคุณนะคะ มันจะเป็นแรงผลักดันให้งานของคุณอะมันก้าวหน้าขึ้น แล้วมันจะก้าวหน้าแบบกระโดดด้วยนะ มันจะไม่ล่าช้านะคะ จากที่มันติดขัดอยู่ตรงเนี้ย มันจะเคลื่อนไหวละ มันจะมี movement เกิดขึ้นแล้วนะคะอ่ะ ทีนี้โชคลาภมีหรือเปล่า King of Swords ไม่มีนะ <laughs> อย่าเล่นเยอะนะ อืม ไม่งั้นเดี๋ยวต้องมาแก้ปัญหาภายหลังนะจ๊ะ อืม อ่ะ ความเสื่อมถอยที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นเรื่องอะไร เอ่อ เรื่องเที่ยวนะ คุณชิลไม่ได้แล้วนะ เห็นมันติดขัดอยู่อย่างนี้คุณเลยชิล เพราะว่ามันแก้ไม่ออกนู่นนี่นั่น หลังจากนี้คุณจะไม่ได้ชิลแล้วนะจ๊ะ คุณจะไม่ได้ไปเที่ยวไปอะไรแล้วนะ เพราะอะไร process ของคุณมันกำลังก้าวละ เออ จาก step หนึ่ง step สอง เดี๋ยวทีเนี้ยมันจะก้าวกระโดด แล้วทีเนี้ยคุณจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจไปกับ เอ่อ โปรเจกต์ตรงนี้ ฉะนั้นเรื่องการเที่ยว การชิล การลั้นลา อดแล้วนะจ๊ะ <laughs> แต่เชื่อตาลเถอะว่ามีงานให้ทำดีกว่า เพราะว่าลูกดวงหลายคนเข้ามาคุยนี่ โอ้โห มีปัญหาเรื่องงานทั้งนั้นเลยอะ แต่ตาลก็บอกได้แค่ว่าอย่าลาออกนะ หางานยากนะ เกาะงานไว้ก่อน สองสาม ปีนี้ทนให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นของคุณก็ต้องอดทนในการที่จะไม่ได้ไปท่องไปเที่ยวอะไรที่ไหนนะคะ อย่างมากก็คาเฟ่หน้าปากซอยอะไรแบบนี้ได้อยู่ <laughs> บทสรุปของคุณเดือนมิถุนายนเป็นอย่างไรคะ โอ้ Nine of Cups ทีเนี้ยแหละ พอคุณเริ่มใช้ อี คิว ไอ คิว Balance กันให้ดี สิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้มาได้อย่างง่ายดาย จะมีคนเข้ามาช่วยคุณ มีคนแบบ โอ้ พูด พูดอะไรคนก็ช่วยเหลือคุณอะ ตาลบอกเลย ถ้าเกิดว่าคุณบริหาร อี คิว ไอ คิว ของคุณได้เป็นอย่างดีนะ ไม่ใช่แบบใช้ อี คิว อย่างเดียว เออ ใช้ ไอ คิว อย่างเดียว ทีเนี้ยแหละ อารมณ์ความตรรกะและอารมณ์มันต้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์กันดีกว่า สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือยังไม่ได้แต่งงานนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง Page of Wands ก็มีการใส่ใจกันนะคะ Ten of Wands คนหนึ่งก็ทำงานไม่ได้เยอะมาก อีกคนหนึ่งก็ทำเต็มที่จน โอ้โห ลืม เห็นไหม ลืมครอบครัว เออ เพราะฉะนั้นแต่เข้าใจได้นะว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อที่จะมาเติมเต็มครอบครัวให้กับคุณ หาทรัพย์สมบัติหาเงินทองมาให้นะคะ บางท่านก็มีลูกเด็กเล็กแดงอะไรเงี้ยที่ต้องเลี้ยงดูนะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องทำงานหนักมากๆในช่วงเวลานี้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่ใจดูแลกันเป็นพิเศษนะคะ ยิ่งเรา เอ่อ ทำงานหนักมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องการกำลังใจมากเท่านั้นนะคะ ตัวเราเองยังต้องการกำลังใจเลย เพราะฉะนั้นอย่าลืมให้กำลังใจคนรักของคุณด้วยนะคะ ขอ เอ่อ ครอบครัวพระศิวะ พระแม่อุมานะคะ ประทานพรนะคะ ให้กับคุณด้วยนะ พระพิฆเนศและพระคันธกุมารนะคะ มาสู้บู๊ลุยฝ่าฟันชีวิตนี้ไปด้วยกัน เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวคุณเองในอนาคตด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับคนโสด มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับความรักครั้งใหม่หรือเปล่าในช่วงเดือนนี้ อุ๊ย Magician เป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์นะ แล้วคนที่เข้ามาจีบคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะ เป็นคนที่จริงจังจริงใจมีแบบ เออไม่ได้มาเล่นๆน่ะ แล้วตาลเชื่อว่าการเจอกันครั้งนี้ของคุณและเขาจะมีคนเข้ามาจีบคุณมากกว่าหนึ่งคนแน่นอน แล้วการเจอกันครั้งนี้เป็นการเจอกัน อย่างที่คุณก็คาดไม่ถึง มันเป็นการเจอกันโดยที่โชคชะตานำพาให้คุณและเขาได้มาเจอกันนะคะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับคุณแล้วว่าคุณจะชอบไทป์ไหน อย่างไร แล้วลองเปิดอกพูดคุยกันดูนะคะ ตาลเชื่อว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้สามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้อย่างแน่นอน ก็แอบตื่นเต้นนะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ อะไรที่แบบเราโสดมานานแล้วเนี่ย เราจะได้สละโสดสักที เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลนะคะนำพาคนรักคู่ครองคู่บุญคู่ สัมพันธ์มาให้เจอกับคุณนะคะ ก็ให้คุณอธิษฐานไว้ อย่าแบบ อย่าได้เจอคู่เวรคู่กรรมเลยอะไรแบบนี้นะ ขอให้เจอคู่บุญคู่บารมีนะคะ อ่ะ ทีนี้ขอคำแนะนำจากครูครูบาอาจารย์ให้กับท่านที่เกิดในวันเสาร์เดือนมิถุนายนนะคะ อยากจะบอกแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ อุ๊ย ทุกอย่างโอเคแล้ว ชิลสบาย ไม่ต้องเปิดแล้วได้ปะ โอ้โห เนี่ย ดิวร่วมมือกันเป็นอย่างดี แต่ก็อาจจะมีการอยู่ในกฎในเกณฑ์ถูกควบคุมบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะว่า เอ่อ อะไรที่ คือเราทำงานอยู่ใต้อานัตของคนหมู่มากอะค่ะ ย่อมมีคนเพ่งเล็ง ย่อมมีคนคอยจัดการ เอ่อ อะไรตรงนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรน่ากังวลเนาะ เอ่อ ทำให้ดีที่สุด ทำให้ถูกต้องตาม ขั้นตอนของเขา ของบริษัทอะไรแบบนี้ คุณก็จะไม่ได้ถูกเพ่งเล็ง ถูกคาดโทษอะไรแบบนี้นะคะ เนาะ เพราะเราทำด้วยความจริงใจ เราทำด้วย เอ่อ ความเต็มที่ของเรา เพราะฉะนั้นตาลเชื่อว่าสิ่งตรงนี้แหละมันจะนำพาคุณไปใน เอ่อ ทิศทางที่ดีนะคะ ทีนี้ อ่า สำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก ตาลฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Tann Healing Tarot ด้วยนะคะ สามารถ เอ่อ คอมเมนต์ติชม กันได้นะคะ ตาลจะได้นำไปพัฒนาในการทำช่องต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ตาลต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ